จูเนียร์สโน สวัสดีค่ะ ไอ้หมี
ลุงตุงนาง
ค่ะแน่นแน่นวิ่งไหนนะ น้องวิ่งเก่งน้องวิ่งเก่ง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เทปหนึ่งค่ะเทปหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะเด็กๆจ๋าเดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งทีแป๊บหนึ่งที เอาเอาอย่าเพิ่งอารมณ์เสียกันเดี๋ยวหาของก่อน เดี๋ยวเด้อ โอ้โหมารวยมารวย เราคิดว่าทุก
ขับมา ที่ทางหนี จะเลื่อนเลื่อนรอบไปแล้วเนี่ย เลื่อนเลื่อนเลื่อนขยับรอบนึงที
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ขยับ
แป๊บนึง ใครมาเรียกขาเนี่ย
ไม่ไปไม่ได้มันไม่รอยาตอนที่ห้า
ไปเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเพียบเลยของเพียบเลย
แล้วคุณพลอยเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาชามก่อน เอาชามให้หนูก่อนดิ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้โหมารวยหนูจะคลอดแล้วเหรอลูก
เห็นนั่งขับรถไปหน่อยขับรถอึดเนาะเจ็ดชั่วโมงกว่า มันจะได้ไปเมื่อไหร่ ถ้าเราไปนี่ละค่ะสั่ง เรียบร้อยก่อน
ทำไมเกากันอย่างนี้ตาเรียกเรียกเลยอ่ะอืม เอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวจะต้องคุกก่อน เอ้ยเฮ้ยไม่ได้ยังไม่ได้คุกเลย ไหนใครหิวบ้างมาอ้วนต้าก่อนมา เอาข้าวให้หมากัน กินให้อิ่มเลยนะกินให้อิ่มเลยนะเนี่ยอ่ะเนี่ย กินให้อิ่มกินให้อิ่มมานี่มา
ตอนแรกหนูเห็น
ขาวเว้ยขาว
ชนะสิบนาทีใกล้
ขาวขาวขาว ขาวจ้า
ๆเห็นน้องไลฟ์ลงรูปวิดีโอนั่งอยู่
ขาวอยู่ไหนจ้า กินให้อิ่มเลยนะคะพี่ เออกินให้อิ่มเอามานี่มานี่
โอ้ไม่
มานี่มานี่มานี่หมาเด็กมา
แล้วหนูไปบอกหนูจำได้เลย
มานี่มานี่สโนมา มาเร็ว
ไปเมื่อไหร่มันก็
นี่มันกินข้าวนี่มา
ก็หลังที่ หกเจ็ด
กินข้าวลูกมา
แล้ววันนั้นอ่ะก็เลื่อนไม่ได้แล้ว วันเจ็ดพฤษภาเพราะว่าสิ้นเดือนก็ไม่ได้เพราะว่ากิน
จะท้องแตกตายกันไหมเนี่ย
จะไปก่อนก็อยู่ที่บอก
มา
สี่สิบห้าพฤษภา
เห็นไหม แป๊บหนึ่ง อึ๊บ อัน
เป็นห้า
ปิ้งปิ้งอัน
ต้องไปไปไปกลับตรงนี้ไปกลับนี้
นี่กินข้าวกันกินข้าวกันยามเช้า
ว่าสองที่เลยคุณหนูจะไหวอ๋อต้องสามวันใช่ไหมคุณหนูคุณหนูจะไหวนี่คืออันนี้เขาไม่มีเวลากินข้าวเลยก็นั่นเลยมันเจอข้างทางแล้วต้องกินอ่ะเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะหา วันแรกผมไปนะผมตั้งใจที่จะไปวันเสาร์ แล้ว
เด็กๆกินข้าวกัน ตัวนี้ชื่อน้องน้องเฟิร์นค่ะ น้องใบเฟิร์นตัวเนี้ย น้องน้องใบเฟิร์นค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องมารวย น้องมารวย ตัวสีน้ำตาลตัวนี้ท้องนะเนี่ย เกือบคลอดแล้วค่ะ เอานั่นไงลูกไป อันนั้นก็มีน่ะ เออ จะไปแย่งอะไรกันน่ะ อันนี้น้องจูเนียร์ค่ะ ดาราของเราเลยนะเนี่ย ปั้นนะเนี่ย น้องคนนี้คือปั้นนะเนี่ย <laughs> ดังไม่ดังไม่รู้อะแต่ปั้นอะตัวนี้ อันนี้พี่อั้นค่ะ พ่อตัวนี้เหมือนกันไหม เหมือนเนาะ <laughs> สำเนาถูกต้อง อันนี้น้องมะลิค่ะ อันนี้หมาน้อย ติ๊กต็อก เลยนะจะบอกให้ นี่น้องมะลิ น้องชิวาวาสีขาว อันนี้ เอ้า พี่อั้น พี่อั้นมากินอีกได้ยังไงอะคะ พี่อั้นอันนู้นไม่ใช่เหรอ พี่อั้นก็คว้าไปเลยสองชาม <laughs> แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ชื่อน้องสโนว์ค่ะ แต่ก่อนตัวเธอขาวแบบขาวไม่มีจุดเลยนะ เธอเลยชื่อน้องสโนว์ เสร็จแล้วเราไปดูหมาใหญ่กันดิ นี่ชื่ออ้วนค่ะแอนฝาแฝดเธอชื่อต้า มีคนถามว่า แล้วรู้ได้ไงอ่ะ ตัวไหนมันชื่ออ้วน ตัวไหนมันชื่อต้า รู้ดิ มันต้องมีอะไรที่มันต่างกันอ่ะ เออ แต่ว่าบอกทุกตัวลืมบอกใครรู้ป่ะ อันนี้พี่หมี พี่หมี พี่หมีเขาจะส่วนตัวนิดนึงอ่ะ นี่คือพี่หมีสีน้ำตาล พี่อ้วนทำไมน้ำลายไหล พี่อ้วนกินแล้วไม่ใช่เหรอคะ พี่อ้วนกินแล้วอ่ะ พี่อ้วนอ่ะน้ำลายไหลทำไม พี่อ้วนน้ำลายไหลทำไม หากระดูกให้มันกินดีไหมสโนสโน ทำไมขาแดงๆอ่ะไปไหนมาเนี่ย ไปเจอทรายแดงที่ไหนมาเนี่ยฮะ
นั่งกิน ไส้มันไม่ได้ดูไม่ได้ เผื่อว่าแต่เอื้อมมือลงไปแตะ รู้สึกหลักเลยเอง ขึ้นมาเลย
เออ ไข่ขาว
ดีมากเลยเกิดมา
น่า ไปทำพี่เขาทำไม จูเนียร์หนูไปทำพี่เขาทำไมเหรอลูก
การนี่คือ
ดุค่ะเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยร้ายนะจะบอกให้
บอก
เอาไม่เอาไม่เอานั่นต้าต้าต้าหรืออ้วนอ้วนถอยไปเลย ไม่ได้ให้น้องให้น้องให้น้องกินให้น้องกินไม่เอาลูก ให้น้องกินข้าวก่อนอ้วนอย่ามาทำอย่างนั้นลูกไม่เอาให้น้องกินข้าวให้น้องกินข้าวไข่ขาว ให้น้องกินข้าวให้น้องกินข้าวเราจะมากินข้าวกับน้องไม่ได้เรากินไปแล้ว <laughs> มันจ้องมันจ้อง ฝาแฝดฝาแฝด ฝาแฝดถอยไปเลยฝาแฝดถอยไปเลย ไม่ได้ โหดูหมีกินดูหมีกิน
น้องก็โดนแล้วสิ แค่เขารับรู้แล้วก็
ว้าว กินเก่งจังเลย อืมอุ้ยรักกันอีหลีเนาะ ไม่เอาหรอกอ้วนถอยไปให้มะลิมันกินข้าวเอ้ยไม่ได้ มันหิวมันนั่นน่ะมันอยากกินข้าว
มันหลับไปแล้วนะ สักประมาณตีสี่กว่า
โหจูเนียร์หิวมากเลยจูเนียร์กินเยอะมากเลยอ่ะ เห็นตัวเด็กๆอ้วน ไม่ได้ลูก
ตายอย่างนี้เลยนะ เหมือนละเมอใช่ไหม เหมือนละเมอแต่มันไม่ใช่ละเมอ มานั่งดู
อ่า แบบว่า พี่ก็แอบมองน้อง น่ะน้องมันจะกิน ไม่ต้อง ไม่ได้ ไอ้สองแสบ ปิ้ง ปิ้งจะมาตอนที่ข้าวหมดเสมอ เออเออ <laughs> มาอ้อนมาอ้อน หนูมาอ้อนนะคะ อาบน้ำได้แล้วมั้งเราเนี่ย ตัวเนี่ยมอมแมมมาเนี่ยมอมแมมไปหมดแล้ว เนี่ย
ก็มันก็ชัดเจน เอาก็ไม่แน่นะฟ้าอาจจะผลออกมาไม่ติดก็ได้คนยังไม่ออก ไม่มีอาการ
หนูหมีค่ะ
มันก็ไม่มีใครมีอาการเลย จนท้องอีกน่ะ ถึงบอกว่า คุณไปนอนคุณท้องสองคนท้องแต่
โอ้ยโอ้ย
แรก สองวันมันก็ต้องจากเขาไม่ลงปอด
กินข้าวเสร็จแล้วเริ่มเดินในสวนอะ
ท้องสองนี่แหละ ลงปอดแต่คุณทำไม่ลงปอด ไม่มีอาการอะไรเลยนะไอ้คนไม่ลงปอดน่ะอาการอยู่ลงปอดมากกว่าอีกไอแบบไอจนน่ากลัวน่ะ
สโนทำอะไรอะสโนสโนเธอทำอะไรของเธอน่ะ <laughs>
อืมเรามีแต่รุ่น
หนูใบเฟิร์นหนูใบเฟิร์นหนูใบเฟิร์น
เห็นของแม่แล้วว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ลงทั้งสองคน ไม่พิม เออที่อยู่กับชายหนูเขียนให้นะเกิดเอง แล้วตรงนี้ทำไมมันติดอะงงนะเนี่ย ตรวจละเอียดไม่ติดตรวจเอทีเคติด